ก็มาอยู่ในเกม FC mobile นะครับ อันนี้ก็ ถือว่านะครับเป็นช่วงที่ จะเปิดเอานะครับ เพราะว่าตัวนะครับ ตรุษจีนนะครับ มันจะหมดแล้วนะครับ ตัวที่อยากได้นะครับ ก็จะเป็น ชุด A นะครับ เป็นตัวที่อยากได้นะครับเฟอร์ดินานด์ก็ได้นะครับโซโซคราเตสก็ได้ หรือไม่ก็บุฟฟอนก็ได้นะครับสามตัว แต่ว่า A อีกชุดนะครับ มันก็ผมได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็นตัวแบ็กซ้ายนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ แต่ย่อยไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะ draft นะครับ จะมีนะครับอีก ชุด A นะครับ มีรับประกันนะครับอีก สี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ แต่ว่าชุด B นะครับ ชุด B ก็อีก เก้า draft นะครับ มันก็จะมีโอกาสได้นะครับ ทุก สิบ draft มันก็จะมีโอกาสได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ A นะครับ เลยนะครับ เติมเข้ามานะครับ ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ เติมมา ห้าสิบ นะครับ เพื่อจะลุ้นเอานะครับ ก็ A มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ให้ดูหน่อยนะครับ ถ้าเป็นนะครับตัวตัวนี้นะครับ เอาเอาเฉพาะตัวนี้ร่างนี้เลยนะครับ คือโซคราเตสร่างนี้นะครับ อ่าคุณสมบัติเยอะนะครับ ค่าพลังแฝงต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนสูงต่างๆ คือ มันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ คือสองตำแหน่งนะครับโซคราเตสปกติจะเป็น อ่ากองกลางแล้วก็ตัวรุกนะครับ นี่ครับ สองตำแหน่งนะครับ พลังงานทุกอย่างนะครับ คือสุดยอดเท้า ห้าห้า ส่วนสูงดี ท่า skill ดี ก็พวก เอ ไอ Work Rate อะไรนะ มันดีมากๆนะครับ ไม่ก็เฟอร์ดินานะครับ ถ้าเฟอร์ดินานะครับ สี่ดาวตัวนี้นะครับ สี่ดาวนะ ถ้า skill อะไรมันก็มันมีแค่ส่วนมากจะเป็นแค่ตัวเซนเตอร์แบ็กนะครับ คุณสมบัตินะครับ ก็ถือว่าดี เอ ไอ การทำงานดีนะครับ อันนี้ แต่มันจะได้ไหมนะครับ มันก็อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่อง speed ต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ คือมันถ้าเป็นกองหลังดูที่ แนวรับนะครับ ค่าพลังรับสูงนะครับ แล้วก็จะมีร่างกายที่แข็งนะครับ ไม่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบุฟฟอนนะครับ ที่จริงก็อยากได้ แต่ว่าได้ตัว ดอนมาแล้วนะครับ แลกดอนมานะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ คือ status เหมือนน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับดอนนารุม่านะครับ แต่ว่าจะมีพวกค่าพลังที่สูงกว่าบางอย่างนะครับ อันนี้เป็น ตรุษจีนนะครับ ก็มีเวลาอีกนะครับ สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ มันจำเป็นนะครับ ถ้าไม่เปิดนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมาดูครับว่า มันจะ ลงไปนะครับ ลงทุนไปคุ้มไหม ต้องมาดูนะครับ ก็มีเสียงข้างนอกนะครับ รบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย อันนี้รู้แล้วนะครับ มันเป็นตัว กองกลางนะครับ ตัวลุก นี่นะครับ ได้ในบอยนะครับ มากอสอลองโซนะครับ โอ้โห ก็ยังอย่างน้อยเอาไปย่อยได้นะครับ อันนี้ เกรดใช้ได้นะครับ มาอีกทีนึงนะครับ ขอดีๆหน่อยนะครับ อ่า ฝรั่ง ฝรั่งเศส โอ้ ตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ อ่า นี่นะครับ มันก็ มันต้องมีอะไรดีๆบ้างนะครับ บราซิล อุ้ย ใช่ นี่ครับ ของจริงมันต้องมานะครับ ขอแคปทีนึงนะครับ อือหือ ของดีนะครับ โซคาเตสนะครับ หนึ่งแล้วนะครับ วิ ดับหายนะครับ ก็ถือว่าได้เร็วนะครับ ได้เร็วมาก แต่อีกสองทีนะครับ เพื่อดับบีเอาตัวดีบ้างนะครับ อีก ทีหนึ่งนะครับ อย่างน้อยนะครับ ได้มานะครับ ตัวที่ต้องการนะครับ โซคาเตสนะครับ อันนี้นะครับ แบบ เวอร์ชันนะครับ ที่อัพแบบสุดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นร่างอัพ สุดๆนะครับ ก็ <coughs> เหลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวกิจกรรมมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ บางตัวมันก็มีดีมีไม่ดีนะครับ ติดติดมานะครับ ที่จริงอันนี้ก็อยากได้นะครับ แต่ มันไม่น่าออกมาได้นะครับ ส่วนมากจะออกชุด B นะครับ ถ้าชุด A นะครับ มันเอาไปเติมแต่งได้นะ แต่ว่า ถ้าเป็นร่างแบบพวกนี้นะครับ ก็สนใจตรงฟาเบกัส แล้วก็จะเป็นเอสเตวาลนะครับ ก็น่าสนนะครับ แต่ไม่น่าเปิดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้เล่นๆดูนะครับ เพื่อได้ของดีนะครับ อย่างน้อยนะครับ มันจะไปเพิ่มแต้มนะครับ ที โอ ที วาย ด้วยนะครับ ไม่ต้องลุ้น ปูลิสิกนะครับ อีกแปดรอบ ไม่น่ามีอะไรได้นะครับ ก็แป๊บนึงนะครับมัน ลุ้นเผื่อเจอของดีก็มีนะครับ อันนี้จะได้สุดปีนะครับที่พอ อ่ะเจนนะเมสซี่ เอ้ยไม่ใช่ อ่าตัวอาวเรส ลืมไปนะเมสซี่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ ก็ถือว่านะคุ้มค่านะครับสำหรับ การเปิดดูนะครับก็หมดไปนะครับ หกพัน เอฟ ซี นะครับซื้อนะครับ ห้าสิบตั๋วนะครับมาใช้งานนะครับ ก็ถือว่านะครับคุ้มค่าอยู่นะครับอันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดนะครับเรทก็พอได้นะครับ เกือบการันตีนะครับ แล้วก็ได้ตัวที่ต้องการด้วยนะครับอันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ